ในวันนี้ผมก็ มีผู้เป็น อดีต นักวอลเลย์บอลทีมชาติ ท่านหนึ่ง นั่งอยู่ติดๆกับผมนี่คือคุณปริมอินทวงศ์ อันที่จริง นามสกุลของคุณปริมนั่น เปลี่ยนไปแล้ว แต่คนรู้จักกัน ถ้าปริมต้องอินทวงศ์ ทีแรกก็เลือกกันดูว่าจะใช้นามสกุลใหม่ดีไหม ก็บางที มีคนแนะนำว่าให้ใช้สวัสดิวัฒน์ ผมก็ รู้สึกว่าประเดี๋ยวคุณแถมสินจะเอาไปเขียนอีกครับ เกิดมีนอกลูกนอกสมรสมาอีกคนหนึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติซะด้วย ก็เลยให้ใช้อินทวงศ์ ส่วนอีกท่านหนึ่ง ท่านเป็นอาจารย์ ที่ดูแลฝึกซ้อม ทีมของบ้านหนองบัวหลวงเนี่ย มาตั้งแต่ ต้นเลยทีเดียว ท่านผู้นี้คืออาจารย์ประถมศรีดา ซึ่งเป็นอาจารย์โรงเรียนบ้านหนองบัวหลวง ท่านเป็น อาจารย์พละศึกษานะครับ แล้วก็เดิม เป็นนักมวยไทยครับ แต่มาสนใจ วอลเลย์บอล แทนที่ไปสนใจ ตะกร้อ เพราะว่าเซปักตะกร้อนี่เขาใช้เท้านะฮะแทนมือ แต่นี่ก็ได้เหมือนกันแหละครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านหนองบัวหลวงนี่ใช้ได้หมดเลยครับมือนี่รับรอง เป็นมือที่มีพลังมาก สำหรับเรื่องโครงการ วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลเนี่ยเราจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้ว ปีกลายนี้เกิดจากความดำริ ของเรืออากาศเอกเผด็จ ลิมปิสวัสดิ์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินเห็นว่า กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ย สามารถเล่นได้ทุกหนทุกแห่ง ในประเทศไทยตามโรงเรียนต่างๆตั้งแต่เด็กตัวเปียกๆจนกระทั่งเด็กโต เล่นได้ตลอด แล้วก็เป็นกีฬาที่น่าสนับสนุนเพราะว่าไม่ต้องการ ที่กว้างขวางมากมายเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับฟุตบอลรักบี้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเล่นได้แต่เฉพาะเด็กผู้ชาย ฟุตบอลหญิงนั่นก็ยังไม่ค่อยมีความนิยมแต่วอลเลย์บอลนี้มีความนิยมมากโดยเฉพาะถ้าเป็นวอลเลย์บอลชายหาด ทุกๆคนบอกว่าไกลแค่ไหนก็จะไปดูแน่ แต่อันนี้มินิวอลเลย์บอลนี่เก้าถึงสิบสองนะครับ คุณพเดชก็เห็นว่า ควรจะสนับสนุนกีฬานี้ เพราะว่าศักยภาพของวิทยุการบินเนี่ย ภารกิจก็คือควบคุมการจราจรทางอากาศเหนือน่านฟ้าของประเทศไทย มีศูนย์ควบคุมการจราจรอยู่ทั้งหมด ออกจากกรุงเทพเก้าศูนย์ แต่ละศูนย์นั้นมีจังหวัด ที่มีสนามบินอยู่ในเครือข่ายของศูนย์เนี่ยอย่างเช่นที่อุบลราชธานี ก็มีเครือข่ายอยู่ถึง เจ็ด ดูเหมือนเจ็ดจังหวัดด้วยกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ดำเนินการแข่งขันเป็นขั้นตอนได้ คุณปริมนี้ อยู่ในคณะกรรมการที่จัดการแข่งขันอยู่ด้วยก็อยากจะถามว่าเขาเริ่มแข่งกันยังไง
ของปีนี้ใช่ไหมคะ
ขออ่าในปีนี้
ปีนี้นี่จะแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามรอบ รอบแรกก็จะเป็นรอบจังหวัด
อ่า
คือแต่ละจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยก็แข่งขันกันแล้วก็คัดเอาที่หนึ่งชายแล้วก็หญิง
ที่หนึ่งหญิง
ค่ะ
อ่า
มาแข่งในรอบศูนย์
ออกจากจังหวัด ได้ที่หนึ่งชายหญิงมาแข่งในรอบศูนย์
ค่ะ
ศูนย์เก้าแห่งหรือทางกรุงเทพด้วย
ศูนย์ทั้งหมดเลยเพราะเราซอยออกเป็นทั้งหมด
อืม
สิบสอง ศูนย์ณขณะนี้เพื่อให้ครอบคลุม
อ่า
เจ็ดสิบหก จังหวัด
อ่า
ก็แต่ละศูนย์ก็จะมีจังหวัดอยู่ในเครือข่ายประมาณ เจ็ดแปด จังหวัด
อ่า
ก็คัดเอา เจ็ดแปด จังหวัดเนี่ยคัดเอาที่หนึ่งชายหญิง
อ่า
มาศูนย์ละหนึ่งเหมือนกัน
ศูนย์ละหนึ่ง
ค่ะเพื่อที่จะมาเล่นรอบสุดท้ายที่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วศูนย์นี่ก็แค่แข่งขันกัน
ค่ะ
เพื่อหาที่หนึ่ง ที่สอง
ค่ะของประเทศไทย
ของประเทศไทยแล้วเข้ามา
ค่ะ
รอบสุดท้ายนี่เราจะเข้ามาสักกี่ทีม
รอบสุดท้ายจะเข้ามาทีมชาย สิบสอง ทีมแล้วก็ทีมหญิงสองทีมค่ะ
ไหน คือสิบสองศูนย์
ค่ะ
สิบสองศูนย์แล้วมาแข่งรอบชิงชนะเลิศกัน
ค่ะ
ปีกลายนี้เอ่อโรงเรียนไหนนะที่ได้
เอ่อทีม
สามีใช่ไหม ไม่ใช่ป่ะไม่ใช่
เอ่อ วัดวัดวัดสามีนี่จะเป็นเป็นทีมจากหาดใหญ่ที่ได้เข้ารอบมาแต่ว่าทีมที่ได้แชมป์เนี่ยทีมหญิงจะเป็นโรงเรียนบ้านขอนหาด
บ้านขอนหาด อ่า บ้านขอนหาด
จากศูนย์สุราษฎร์ธานีซึ่งบ้านขอนหาดอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า
ส่วนทีมชายจะเป็น ทีมจากโรงเรียนวีรศิลป์จากจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ นี่ก็เป็นแชมป์
ค่ะ
ชายและหญิงสำหรับในปีนี้เราจะเริ่มการแข่งขัน
ก็ณขณะนี้นี่คือเริ่มเปิดรับสมัครกันแล้ว แล้วก็
แล้วก็แข่งขันแล้ว
จะเริ่มจะเริ่มแข่งขันเดือนกรกฎาค่ะ
นี่แหละก็
ที่จะถึงนี้ค่ะ
เดือนนี้แหละ ก็จะเริ่มแข่งขัน
ค่ะ
สำหรับโรงเรียนบ้านหนองบัวหลวงนั้นเข้าไปใน ทีม ในรอบชิงชนะเลิศ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเป็นที่ประทับใจมาก เพราะว่าเด็กนั้น จะถอดเกือกเล่น
ครับ
ถอดเกือกเล่นนะฮะ
ครับ
อาจารย์ดูพวกนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแข่งขันแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เล่นมาตั้งแต่ปหนึ่งก็มีครับ
ปหนึ่งนะฮะ
ครับ
เออ
พอเด็กโรงเรียนเราเด็กก็มีไม่เยอะครับ
อ่า
เราก็เอาคนที่สมัครใจที่จะเล่น
อ่า
แล้วก็มา ตั้งใจฝึกกัน เอาคนที่เขา คือมีความเข้าใจระหว่างตัวเด็กแล้วก็ตัวผู้ปกครองแล้วก็ตัวครู
อืม
ครับ แล้วก็บอกเขาว่า ตัวเล็กตัวโตไม่สำคัญอุปสรรคมันอยู่ที่ ตัวผู้ปกครองแล้วก็เด็กจะให้เรามากแค่ไหนครับสำหรับผมนี่ก็เสียสละเต็มที่อยู่แล้วครับ
เพราะว่าเด็กที่เข้ามารวมเป็นทีมเนี่ยนะครับบางคนเป็นกำพร้า
ใช่ครับเรามีลูกกำพร้าอยู่สองคนนะครับ
มีสองคน แล้วก็ หลายคน พ่อแม่ก็มีอาชีพทำนา
ครับ
พอถึงเวลาเอาเด็กมาซ้อม
ครับ
อาจารย์ก็ต้องไปเกี่ยวข้าวสิ
ก็ ก็มีบางครั้งต้องช่วยกันครับ ถ้าเป็นเสาร์นี้เขาดำนาไม่เสร็จก็ต้องไปช่วยคนที่ไม่เสร็จเนี่ย
อ่า
ก็ไปกันทั้งทีมเลยนะครับก็เปลี่ยนกันไป
เราคัดเลือกเด็ก ด้วยความสมัครใจหรือมองดูแวว
เอาที่ความสมัครใจครับ
เอาความสมัครใจ
ครับแววนี่คงไม่มีครับเอาคนที่อยากเล่นนะครับมาแล้วเราก็
เออเอาสิเออ
มันจะทำได้เต็มร้อยกว่านะครับ พอเราเห็นแววแต่เขาไม่สมัครใจก็ไม่มีประโยชน์ครับ
เออ แล้วก็เอาเด็กเนี่ยพวกนี้มา ฝึกผมเห็นว่าฝึกหนักมากหนักไหม ฮะ
เท่าที่คุยกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาฝึกต่อเนื่องตลอดทั้งปี แล้วก็ไปนั่งดูเด็กๆเขาฝึกคือก็คือ
อืม
เป็นการฝึกแบบใช้อุปกรณ์ที่ที่โรงเรียนมีอยู่ซึ่งไม่ได้เป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปจากจาก
มาสี ดูเบอร์สองนะครับ
ทาง
จังหวะสปริงครับเล็กหรือใหญ่
ที่เขาเคยทำกันมา
เขาเรียกว่าภูมิ
หาอะไรได้ก็
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
โดยอาจารย์ประถมนะฮะเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านโดยแท้ไม่ได้มีเครื่องฝึกอะไรที่จะต้องไปซื้อมาจากต่างประเทศ เครื่องแต่งกายนั่นก็ไม่ได้ สวยงามอะไร เอ่อ การฝึกนี่ ได้ข่าวว่าอาจารย์นี่ฝึกหนักมาก เด็กจะทำไงฮะ ตื่นเช้า
ก็ จะว่าหนักก็ก็คงจะเป็นลักษณะความต่อเนื่องมากกว่าครับเพราะว่า
ครับ
เราจะมีมีวัน อยู่สองวันการฝึกจะมีวันหนึ่งหนักอีกวันหนึ่งเบา
เออ
เบานี้เราอาจจะไปเกี่ยวกับงานอาชีพที่เราต้องเลี้ยงตัวเองคือการเพาะชำต้นไม้จะเห็นได้ว่าไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่ตรงนี้เราไม่ได้ซื้อเราทำขึ้นมาเองโดยเด็กแล้วก็ตัวผม
อ่า อ่า
นะครับวันเบาก็คือทำงานเกี่ยวกับพวกนี้พอวันหนักเราก็จะหันหน้าเข้าสู่ทักษะที่มีเกณฑ์ทดสอบอยู่แล้ว
อ่า อืม
เด็กก็ต้อง ทำไปตามเกณฑ์ที่วางเอาไว้ครับ สมมติว่าผมให้เกณฑ์ไว้ว่าเราจะต้องเดาะหนึ่งโยน หนึ่งพัน ครั้ง ให้ทำแต่พอผมมาทดสอบอาจจะเอาห้าร้อยครั้งในลักษณะนี้ครับ แต่สำหรับการเดาะพื้นฐานนี่คนที่จะเล่นทีมที่อยู่กับเรานี่หนึ่งโยนต้อง หนึ่งพัน ครั้ง แต่ในทีมคนที่ด้อยที่สุดก็ประมาณ ห้าพัน ครั้งนอกนั้นก็ หนึ่งหมื่น ครั้ง
หมายถึงว่าหมายถึงว่าให้ให้เด็ก under ball เงี้ยค่ะ
Under ball เออ under ครับ
ฮะ
ห้าร้อยครั้งต้องไม่ตกเลย
ครับ
ต่อเนื่อง
อย่างนี้ฮะ
ครับต่อเนื่องครับ
เอา
ไง
ทำมือไง
ทำมือ
อย่างนี้
ครับ
ก็ก็ under ห้ามตกห้า
เอ๊ะจะ
ครับ
ร้อยครั้งติดต่อกันถึงจะผ่านเกณฑ์ที่อาจารย์ตั้งไว้
ครับห้าร้อยครั้ง หนึ่งพันครั้งนะครับเราทำ
อือฮึ
โอ้โห
แต่แต่ที่นี่เด็กที่อยู่ในชุดของเรานี่จะต่ำสุดคิดว่าเป็นห้า ห้าพันครั้ง
ห้าพันเหรอคะ
ห้าพันครั้ง
ห้าพันนี่เมื่อยคอเลยนะคะ
ก็นั่งรอกันตั้งแต่เช้าจนเกือบเที่ยงครับ
อืม
วันไหนที่ทดสอบครับการ
เดาะนะ
under เราจะไม่มองข้ามทักษะพื้นฐานเป็นอันขาด ใครจะบอกว่ามาเสียเวลาตรงนี้ก็ไม่ใช่ ผมก็จะเอาตรงนี้ก่อน ก็
เด็กๆมาแต่เช้ามาฮะ
ก็ ตีห้าครึ่งครับตีห้าครึ่งถึงตีสี่นะครับเขาก็มาแล้วครับ
มากันเลยมาเป็นแถวเป็นแนวมากันเลย
ครับมาเป็นแถวเป็นแนว
พอมาถึง
มาพร้อม ก็จัดการก็ทักษะเขาเริ่มเองครับเพราะว่าผมจะฝึก
เริ่มต้น
ก็เหมือนที่ผมพูดว่าวันเว้นวันที่ต้องทำ
อ่า
เราไม่ได้ซีเรียสกันตรงนี้แต่เรามาให้สม่ำเสมอ
อืม คือคือมาถึงไอ้ไอ้โดดเนี่ยไอ้โดดเนี่ย
ครับทั้งวิ่งทั้งกระโดดทั้งลากล้อรถนะครับ
เริ่มเริ่มโดดโดดไงฮะเราขึงเชือกนะ
ครับ ก็
สำหรับไอ้พวกนี้มันต้องโดดสูงเนี่ยเหรอ
ต้องต้องใช้ทักษะการกระโดดเยอะค่ะ
เหรอ
ทักษะการกระโดด
กระโดดมากเพราะฉะนั้น เด็กพวกนี้โดดได้สักถึงสองเมตรนะมั้ง หืม ถึงไม่ใช่โดดค้ำถ่อไม่ใช่โดดสูงหมายความกระโดดขึ้นไปแล้วก็เอา
ตบบอล
ตบลูกบอล
อ๋อครับได้
อ่า
ได้ครับ
ราวๆสักสองเมตรนะถึง ขนาดได้ตัวที่เตี้ยอย่างไอ้ทีมงานของผมเนี่ย โดนไม่ต้องกระโดดนะครับ ขย่งนิดเดียวก็ตบได้นะ เนี่ย คราวนี้เราใช้ เครื่องฝึกเครื่องมือฝึกที่อาจารย์ทำเองใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไงฮะมันเวลาเราโดดเนี่ยเราจะขึงยังไง เหมือนขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางไหม หรือวิ่งข้ามรั้ว
เป็นลักษณะของจะจะไม่ใช่ลักษณะวิ่งข้ามรั้วข้ามรั้วเนี่ยเขาจะก้าวขาไปแต่ของเราเนี่ยจะใช้ขาคู่ครับการสปริงขึ้นทั้งคู่ครับ
ใช้ ฮะฮะ โดดขึ้นมา
ครับ
หนึ่งสองสามสี่แล้วมากันมาเรื่อยอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
อ๋อ
เราจะ เราจะแบ่งเป็นเป็นชุดๆเป็นยก
อ่า
ยกละสิบครั้งเอาสามยกก็คือกระโดดสามสิบครั้ง ความสูงก็เอาขึ้นไปเรื่อยตั้งแต่ห้าสิบเซนหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนจนถึงหนึ่งเมตรแต่เป้าหมายอยู่ที่ แต่ คิดว่าอาจจะทำได้ยากเป้าหมายเท้าจะต้องพ้นพื้นประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบคือสิ่งที่ผมตั้งเอาไว้ว่าจะทำได้ เราจะค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่จะไม่หักโหมเกินไป
เดี๋ยวนี้ก็ เกือบราวๆสักหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็โดดสบายเลยใช่ไหม
ตอนนี้ แปดสิบเซนนี่ผ่านได้
โอ้โห
ไอ้ตัวเล็กๆนี่ก็ผ่านใช่ไหมคะ
ผ่านครับแต่ เราจะทำร่วมกัน
ผมผมมีอยู่ คนหนึ่งครับ เบอร์สองฮะ ลูกหมี
นี่
ลูกหมีนี่ น่ารักมากมันเป็นหัวหน้าทีมเลยฮะ
ครับ ก็คนนี้ที่ผมให้เป็นหัวหน้าทีมเพราะว่าตอนแรก
อืม
ผมก็ซ้อมพี่สาวเขา สุพิษพิลารัตน์ที่เป็นพี่ ส่วนพ่อคุณพ่อสมจิตนี่ก็จะเอาคนนี้ขี่คอมา มาที่โรงเรียนนะครับ
เออ
เห็นเสียงวอลเล่ดังตุ้มตำตุ้มตำไอ้หมีนอนไม่ได้ครับพี่มาก็ต้องมา
<laughs> กระโดดลงมาเล่นด้วย
ครับก็ขี่คอพ่อมาไม่มาก็ร้องไห้ก็มา
เออ เออ
ก็มาก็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 อยู่ว่าเออก็ชอบเขามาตลอดเลยครับ
เออ
นี่พี่ออกไปน้องก็แทนเลยไอ้หมีเป็นตัวจริงเลย
เลยเป็นตัวจริงเลย
ครับ เขาทำอะไรได้
เห็นคุณปริมบอกว่า เด็กคนนี้น่ะมันมีพรสวรรค์
มีค่ะ คือ แวบแรกที่เราดูนี่แบบว่า คือเขาเนี่ยได้เรื่องของ เอ่อ ทักษะการเคลื่อนไหว
อืม
ความคล่องตัวเขา เขาคล่องตัวสูงมาก แล้วก็ มีเซนส์ในการเล่น เพียงแต่ว่า เอ่อ อุปสรรคมีอันเดียวคือว่าเขาเป็นคนตัวเล็กเท่านั้นเอง นอกนั้นถ้าเกิดเขาตัวสูงนี่คือไปได้ไกลเลยค่ะ
อ๋อนี่ก็ จากฝึกไอ้โดดอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องฝึกตบใช่ไหมฮะ
ครับ
ตบใส่ผนังตบอะไรได้ข่าวว่าที่นี่เอ๊ะมันไม่ใช่ลูกที่ใช้การแข่งขันนี่ ลูกวอลเล่มันเล็กกว่านี้นี่ อาจารย์ใช้อะไรใช้ลูกอะไร
ครับ เราฝึกตบเนี่ยตอนแรกเรา เราจะใช้ลูกบาสเลยครับลูกบาสเกตบอลเพราะว่าหนึ่งอุปกรณ์เราไม่มีพอ
เออ เออ
ไปที่โรงเรียนใหญ่ๆเขาก็ มีลูกบอลเก่าให้ลูกบาสก็เราอยากได้ เขาก็เอาให้บริจาคลูกหนึ่งสองลูกพอนำมาใช้ก็คิดว่ามันดีกว่าก็เลยเอาลูกบาสเลยอุปกรณ์เราไม่มีใช่ไหมครับเราก็จำเป็นต้องเอาในส่วนนี้ไปใช้
อ่า แล้วจากนี้ก็เล่นเอ่อตบเล่นอะไรแล้วก็ พวกกติกาอะไรต่างๆนานานี้กติกาวอลเลย์บอลนี่มันก็เหมือนกับ
สากลทั่วไป
เหมือนสากลทั่วไป
ครับ
เออมันมีอยู่อันหนึ่งเด็กๆเนี่ยแก เล่นโดยตีนเปล่า
ค่ะ
มีขีดขั้นอะไรไหม
ไม่อะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว เอ่อ ตามกติกาสากลจริง ๆ คือเครื่องแต่งกายต้องครบถ้วน แต่ทีนี้เนี่ย
อ่า
เอ่อ สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่เรามุ่งไปที่เด็กเยาวชนที่ด้อยโอกาสจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กส่วนใหญ่จะขาดแคลน
อ่า
เราก็เลยเปิดให้เขา คือไม่มีรองเท้าก็แข่งได้ แล้วคุณสามารถถือถ้วยกลับโรงเรียนได้ด้วย
อ่า เออ อย่างเช่นหนองบัวหลวงนี่ มีผู้บริจาค
ครับ
รองเท้า เวลาเดินเข้าสนามใส่กัน
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วถอดนะ
ครับ
เออไม่งั้นเล่นไม่ไหว <laughs> นะฮะโดดไม่ได้หนักเกือกครับ มันหนักเกือก ไม่เคยได้เล่นเกือกมาเลย พวกวินัยเนี่ยผมเห็นว่าเด็ก สำหรับทีมของโรงเรียนบ้านหนองบัวหลวงนี่มีวินัย แล้วก็มี เวลาเขาจะเข้าแข่งขันเนี่ยเขามีการปลุกใจเขาพูดยังไงนะ
ผมพูดคำว่าสู้
สู้เท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วใครเป็นคนนำล่ะ
ก็หัวหน้าทีมนะครับหมีค้รับ
โอ ยไอ้ลูกหมี
ครับ
<laughs> เป็นคนทำ
ครับ
พอทำเสร็จแล้วก็
เฮ้
เข้านะ
อ่า ก็จับมือกัน
แล้วก็การฝึกการซ้อมอะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็ได้เห็นมาเป็นลำดับแล้วนะฮะอย่างที่ ท่านอาจารย์ประถมท่านบอกไว้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน แล้วก็ ขอให้จับตาดูให้ดีนะครับเวลามีการแข่งขันเนี่ยถ้าท่านอยู่ที่ศูนย์ไหนจังหวัดไหนเวลามีการแข่งขัน ท่านก็ไปเชียร์ เชียร์เด็กในจังหวัดของเขา เพื่อจะให้ได้เป็นตัวแทน ของศูนย์เข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ สำหรับ โรงเรียนบ้านหนองบัวหลวงปีนี้ฟิตนะ
ก็ ห้าสิบห้าสิบครับ เพราะว่าเด็กก็ เลื่อนขึ้นไปเรียนชั้นสูงขึ้นครับ
ครับ
ก็ยังยังไม่ฟูลทีมครับ
อ่า
ครับ
ก็อายุเก้าถึงสิบสองหมีนี่ปีปีนี้สิบ
ครับ ก็ขึ้น
เล่นได้อีก
เล่นได้อีก สอง ปี
ปีนี้นับด้วยก็เป็นสามปี
ค่ะ
เออ เห็นว่าอาจารย์จะอยากจะขอย้ายไปตามเด็กพวกนี้ขึ้นไป
ครับ ผม
เออ
ผมทำเรื่องย้ายตัดโอนไปที่โรงเรียนบ้านแขมเจริญนะครับ
ฮะ
ตอนแรกว่าจะได้ไปช่วง เปิดเทอมใหม่ครับ เด็กนักเรียนก็เลยย้ายไปรอครูที่โน่น ทีนี้คำสั่งไม่มาเหลือแต่ครูค้างอยู่ที่นี่ครับ
<laughs>
ก็เลยเด็กก็เลยไม่ครบทีมครับตัวครูก็ไปที่โน่นไม่ได้
ครับ
ก็ยังซ้อมแบบไม่เต็มทีมครับ
อ่ะ อ๋อ
ก็เลย ก็เลยบอกว่าความมั่นใจก็เลยห้าสิบห้าสิบครับ
เลยห้าสิบห้าสิบนะครับแต่ยังไงผมก็ก็ขออวยพรว่าโรงเรียน
ครับ
ทีมบ้านหนองบัวหลวงเนี่ยคงจะรักษาชื่อไว้คือยังไงยังไงก็ได้เข้าไปในรอบชิงชนะเลิศ
ครับ
นะฮะเป็นที่ประทับใจของผู้ชม การแข่งขัน ในรอบต่างๆนานาเนี่ยผมก็ได้เรียนแล้ว อยู่จังหวัดไหนท่านก็เชียร์ทีมในจังหวัดของท่าน ส่วนอยู่ ในกรุงเทพนั้นผมจะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็ราวๆเดือนพฤศจิกาธันวาจะเป็นรอบชิงชนะเลิศครับแล้วเราก็จะได้ทำเรื่องนี้ให้ท่าน ได้เห็นได้ชมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณปริมและอาจารย์ประถมเป็นอย่างมากครับก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ